อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ก็หลายครั้งที่ความเครียด เกิดจากความวิตกกังวลว่า อนาคต หรือวันต่อๆไปจะเป็นอย่างไร ก็คิดว่าเรื่องแย่ๆหรือเรื่องที่ไม่ดีคง ต้องเกิดขึ้นแน่ เพราะฉะนั้น อย่าเปลืองพลังงานสมองให้กับเรื่องเหล่านี้เลย อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไป อนาคตจะเป็นอย่างไร ก็คงต้อง ปล่อยมันบ้าง รอไว้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆก่อนแล้วค่อย ว่ากันอีกที ทำวันนี้ ตอนนี้ให้ดีที่สุด อยู่กับปัจจุบัน กับตัวเรา ให้มากที่สุดดีกว่า นั้นความคาดหวัง ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เรากระตือรือร้นมีกำลังใจที่จะ ทำสิ่งต่างๆได้แต่การยึดติดอยู่กับ ความคาดหวังมากเกินไปก็จะเป็นตัวบั่นทอน สุขภาพจิตของเราได้ง่ายๆอันชีวิตทุกคนก็มีสมหวัง มีผิดหวังกันได้ สลับกันไป มีได้อย่างหนึ่งมันก็มักจะต้องเสียอย่างหนึ่งไป จะให้สมหวังทั้งหมดโดยไม่มีเสียเลยก็คงลำบาก นั้นก็เผื่อใจไว้บ้าง กับความผิดหวัง เพราะว่าความผิดหวัง ก็คงไม่ทำให้ถึงกับชีวิตดำเนินต่อไปไม่ได้ ก็เพียงแต่ อาจจะรู้สึกแย่ๆแล้วก็เสียความรู้สึกไปบ้างเท่านั้นเอง นั้นก็พยายามลดคำถามที่ขึ้นต้นกับตนเองว่า ทำไม ให้น้อยลง เพราะคนที่เป็นทุกข์นั้นชอบ ตั้งคำถาม ทำไม ทำไมทำไมทำไมเขาต้อง ทำกับเรา ทำไมเราต้องพลัดพราก ทำไมเราต้องสูญเสีย ทำไมเราไม่สมหวัง ก็คือการ ไม่ยอมรับความจริงนั่นเอง นั้นก็ พยายาม อย่าตั้งคำถามคำว่าทำไม ทำไมต้องเกิดกับเรา เพราะส่วนใหญ่ก็ยิ่งถามมันก็ยิ่งไม่มีคำตอบ แล้วก็จะวกวนเวียนวนอยู่กับคำถามเหล่านี้ ก็เหนื่อยเปล่าๆคล้ายๆกับว่าเรากำลังถามว่าทำไมพระอาทิตย์ ต้องขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วทำไมพระอาทิตย์ต้องตกทางทิศตะวันตก มันก็เป็นคำถามที่จะไม่รู้จะตอบอย่างไร มั่นใจในตัวเองให้มากขึ้น บางคนก็ ค่อนข้างกลัวในเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยกล้าทำอะไร เพราะกลัวว่าทำไปแล้วจะไม่ดี จะเป็นที่ ไม่ถูกใจของคนอื่นหรือถ้าไม่ทำแล้วคนอื่นจะไม่สบายใจ แต่ถ้าทำไปแล้วก็ฝืนความรู้สึกตนเอง จริงๆแล้วก็ถ้าคิดกันให้ดีว่าที่เรานั้นคอยกลัวอยู่เรื่อยว่าคนโน้นจะว่าอย่างไร คนนั้นจะว่าอย่างไรนั้นมันก็คือ ความกลัวต่อความคิดของตัวเอง ทั้งสิ้น คิดเองแล้วก็กลัวเองอยู่คนเดียวเอาชนะใจตัวเองให้ได้ แล้วก็หลายๆอย่างก็จะตามมา นั่นอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่ามีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าที่กล่าวมาข้างต้นคือการดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ มีจิตใจที่แจ่มใส ก็จะเป็นเสมือน ภูมิต้านทานที่ให้แก่กันและกัน การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เต็มที่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่จะมีผลเสียหรือเป็นโทษต่อร่างกาย สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยให้สุขภาพสมบูรณ์เป็นหลักที่ มั่นคงสำหรับจิตใจ เพื่อที่จะเผชิญกับความเครียดต่อไปในวันข้างหน้าต่อสู้กับชีวิตของเรา ทุกปัญหาของชีวิต ทุกปัญหามีไว้แก้ นั้นทุกชีวิตก็มีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น ชีวิตที่ไม่มีปัญหาเลย ก็ไม่มี ฉะนั้นสิ่งสำคัญเราต้องอดทน ต่อสู้แล้วก็ดิ้นรน ทำไป เอากำลังใจมาจากไหน ก็จากตัวเรานี่แหละ ถ้าตัวเองไม่รักตัวเองแล้วก็จะให้ใครมารัก ที่ว่ารักกัน ปานจะกลืนกิน เธอรักฉันฉันรักเธอ มายึดครองกันสามีภรรยา มันก็ เพียงแค่ ชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อถึงเวลา เมื่อหมดวาสนาต่อกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้อง ทอดทิ้งไป ไม่ว่าทรัพย์ก็ดี สามีก็ดีภรรยาก็ดี บุตรอันเป็นที่รักก็ดีเราก็ต้อง ทิ้งไปทั้งนั้น อย่าว่าแต่ บุตรและทรัพย์เลยหรือว่าคนรักเลย ญาติโยมทั้งหลาย แม้แต่ ร่างกาย หนึ่งหัวสองแขนสองขา ที่เราเฝ้าหวงแหนว่าเป็นของเรา เราก็ไม่สามารถที่จะ นำพาติดตัวไปได้ ฉะนั้นทุกคนเกิดมาก็ ต่างมา ดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้สั่งสม บุญกุศล ตราบใดที่ยังไม่หลุดพ้น เราท่านทั้งหลายก็ต้อง เวียนเกิด เวียนตาย มาดีใจมาเสียใจมาร้องไห้ แล้วก็แยกย้ายกันไป ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป เจอกันวันนี้ก็ รอจากกันในวันหน้าไม่จากเป็น ก็จากตาย เมื่อความพลัดพรากความสูญเสียตามมา ความทุกข์ความเศร้าความอาลัย ก็จะบังเกิดขึ้นแก่เราอย่างแน่นอน นั้นทุกชีวิตก็เป็นอย่างนี้ เป็นธรรมดา ไม่ว่ายากดีมีจน ทุกท่านทุกคนก็ต้องประสบพบเจอด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น มีทรัพย์สินเงินทองมากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะอะไรมันเป็นสัจธรรม ฉะนั้น ที่เรามีชีวิตอยู่ ก็เร่งขวนขวาย สั่งสมบุญกุศลเอาไว้มีการให้ทานเป็นต้น รู้จักให้ทาน รู้จักสละสิ่งของแบ่งปันผู้อื่น รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะดีตามมาเป็นผลดีแก่เรา เกิดไปชาติหน้าฉันใด ก็จะได้ไม่ต้องมีความทุกข์ จะได้ไม่ลำบาก เพราะ ชื่อว่าบุญแล้วย่อมนำความสุขมาให้แก่ผู้กระทำ ตรงกันข้าม ผู้ที่ ชอบทำความชั่ว ก็คือทำบาป ชีวิตก็ ต้องประสบความทุกข์ ความเดือดร้อนความวุ่นวาย อย่างแน่นอน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ ติดตามรับฟัง บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่าน ทุกคน เจริญธรรม